เราก็จะพาไปที่อะไรไม่รู้ นะคะทุกคนไปะถ่ายแล้วเธอฉันถ่ายแล้ว ใช่ไม่รู้นะคะทุกคน ซึ่งทุกคนค่ะ ทุกคนที่เห็นอยู่มีใครมีอะไรแนะนำไหมคะว่าทำยังไงถึงจะสามารถเปลี่ยนตัวได้ เราต้องขุดเหรอคะโอเค ถ้าเกิดเราต้องขุดเราก็ขุดนะคะเผื่อจะได้แต่งตัวนะคะ อ๋อเขาปิดการอันนี้อยู่โอเคได้ อุ้ยที่ชาร์จแบตหลุดค่ะทุกคนขอไปด้วยค่ะเดี๋ยวช็อตรีบเสียบ คือทุกคน อุ้ยเล่นกันกี่คน ทุกคนเรางงมากทำไมถึง เขาเปลี่ยนได้ไหมเราเปลี่ยนไม่ได้ ทุกคนมีใครรู้ป่ะทำไมถึงเราจะเปลี่ยนได้ ทุกคนตอนนี้เราขี่ช้าง เธอฉันขี่ช้างอยู่ วิววิว ไปเลยเจ้าช้าง เจ้าช้างไปตรงนู้นไปตรงนู้น ใช่น่ารักเนาะเจ้าช้างน่ารักเนาะทุกคนเฮ้ยหยุดก่อนเจ้าช้างทุกคนมียูนิคอร์นด้วย ทุกคนเราก็ขี่ยูนิคอร์นได้เธอลองขี่ไหมเดี๋ยวฉันให้ขี่ อยากขี่ไหมอะ อยากขี่ไหมเธออยากขี่ยูนิคอร์นไหม อ่ะฉันให้ เราให้เพื่อนยืมขี่นะคะทุกคนไม่ยืมหรอกค่ะให้ใช้ไปเลยก็ได้ อุ้ยขอโทษด้วยขอโทษด้วยนะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะทุกคน อันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยว จริงเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเธออยู่ด้วยโอเคได้มิราโกะอยู่ด้วย เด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 โดโดดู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  นั่นน่ะสิไปไหนหยุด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 เดี๋ยวฉันจะพาเธอกลับไปโอเค นี่ผมวิเศษอาลาดินหรือเปล่า โอเคลุกได้ นี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไรฉันเป็นมนุษย์เอเลี่ยนเธออยากอยู่กับฉันไหมฉันอนุญาต ตลก อันนี้ละกันฉันขี่อันนี้ละกันดูแปลกๆดี นี่คืออะไรเธอนี่คืออะไรฉันไม่รู้ว่าฉันขี่อะไรอยู่ จริงนะตอนเนี้ยไม่รู้เลยขี่อะไรอยู่ หยุดเมื่อกี้ฉันเห็น เออเธอแล้วทำไมถึงเธอเปลี่ยนชุดได้ทำไมฉันเปลี่ยนไม่เป็นอะ น่า โอเคทำไมฉันเปลี่ยนไม่เป็นฉันก็ไม่รู้นะ ขี่ช้างดีกว่าสนุกดีแป้น แป้น แป้นพอแล้วพอแล้ว ออกจากแป้นก่อนออกจากแป้นแป้นก่อน อยู่กับมิราโกะก่อนอยู่กับมิราโกะก่อนโอ้ทำไมเธอเปลี่ยนได้อะทำไมฉันเปลี่ยนไม่ได้เลย เอาเหรอ อ๋อเธอเป็นเจ้าของห้องเหรอ โอ้ อือหือ อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่งงนะฉันส่งผิดอัน โอเค อันนี้คือ อ๋อ แบบจืดจืด เธอรู้ไหมเราสามารถปิดการใช้งาน ได้ด้วยนะ เราสามารถปิดการใช้งาน ฉันก็ทำเป็นนะแบบให้คนเข้ามาแต่แบบปิดการใช้งานทำลายแบบ เขาจะไม่ทำลายอะ ฉันทำเป็นแล้วนะ เธอก็สามารถทำได้นะ เอาไหม เธอก็ทำได้เหมือนกัน เอ้ยอันตัวนี้ก็น่ารักนะ มีหิมะอยู่ตรงจมูกด้วย ฉันไม่ได้บูลลี่นะเอ้ย ทายอยู่ทายอยู่ลืม ท่านผู้ชมขอโทษด้วยนะคะ เราลืมหมดเลยค่ะทุกคน ขอโทษค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเราลืมไปเลยค่ะท่านผู้ชมขออภัยด้วยนะคะขออภัยด้วยค่ะ นะคะทุกคนเอ้านี่นะคะทุกคนก็จะรู้เลยนะว่าตอนนี้ใครเป็นเจ้าของห้องทุกคนน่าจะรู้แล้วนะคะ นี่นะคะอุ๊ยผู้อุ๊ยเช้าแล้วเธอ แสบตามากค่ะทุกคนตอนพระอาทิตย์ตอนเช้าคือแสบตามากเลยนะคะทุกคน โอเคทุกคนบ๊ายบายค่ะทุกคนเดี๋ยวอีมี EP 2นะคะ